โอเคครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้จัด full team เลสเตอร์ซิตี้ ซึ่งมีมูลค่าถึง 50 ล้าน M ทุย 50 M แล้วผมเนี่ยจะเอาไปเล่นในแรงค์แล้วมาดูกันว่าเราจะชนะ ในกิจกรรม TOTY ได้ไหม โอเคครับ แล้วถ้วยของคู่แข่งของเราก็น้อยกว่าผมนิดหน่อยนะ อันนี้คือเพิ่งรีแรงค์มาแล้วเล่นเลยนะครับ จัดไป โหทีมเขาแม่งมีอาร์ไนนะโรดี้ก็มีอ่ะ เฮีย โอ้โหทีมกูแม่ง เทาล้วนเลยปะเนี่ย เริ่มเกมครับ คันโตนาโอ้โห โอ้รั่วรั่วรั่วโอ้ เฮ้ยฟาว เฮ้ยประตูโอ้โหประตูเซฟได้ ยังดีที่ออกมาทันนะเกือบโดนแล้ว โอ้โหอะไรติดบล็อกครับ ยังไง เตะไว้ เคลียร์ไม่ขาดลูกนี้ เดี๋ยวเปโร double touch double touch แล้ว ยิงอุ้ยถูชนเสา ไม่ดวงดีจังวะ โอ้โดนกระหน่ำบุกเลยครับเปิดมา เปิดมงมาแบบนี้มง เคลียร์ไม่ขาด โห เคลียร์ทำไมกูไม่กดเคลียร์วะ เคลียร์ไปก่อน โอเคครับ โหน่ากลัวมากเลยอะ ยังไง โห ยังรอดครับ ได้อยู่ เจมี่วาร์ดี้ โหโคตรช้า กิฟโหติด ทีมโคตรเชื่อย สวย สวย โอเคเจมี่วาร์ดี้ ส่งง่ายๆ ตอกโหตอกไม่ผ่าน ล็อกกลับไปกลับมาโรนัลโดอาร์ไนส่งแทงมาคันโตนา โอ้โหโดนจนได้ครับ ทำไงดูวะ เอานี่ขึ้นไปซ้าย ไปหน้าเลยกัน เจมี่วาร์ดี้แม่งไม่ไหววะ โอ้โหค่อยๆต่อบอลดีกว่า โอ้ยเพนักเพนัก ล็อกกลับมา มันเข้าเยอะเกิน ติดบล็อก เดียเปโรจับบอลแทงมาแล้วให้โรนัลโดอาร์ไนได้ตอกสวย ไป เฮ้ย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  เปิดไปเจมี่วาร์ดี้ จับแล้วส่งคืนก่อน หืม จ่ายบอลไม่มีน้ำหนักเลย โอ้โหบังบอล ได้ฟาวครับลูกนี้ แล้วเป็น ฟาวเฮ้ยทำไมมันไม่ปั่นวะ เอ้าเข้าด้วย อะไรวะน่ะ โอ้โห เข้าง่ายๆอย่างนี้เลยครับ <laughs> ระเบิดเลยเว้ย ทด3 นาทีก่อนจบครึ่งแรก เปิดไปมั่วๆ โอเคครับ ต่อกันครึ่งหลัง มา เบิร์นมา เจมี่วาร์ดี้ล็อก โอ้โหแม่งไม่มีช่องเลย ฟาวล์เนี่ยจาน จานกรรมการให้เล่นต่อ ตอกไป โอ้โหแม่งติด สวย ค่อยๆต่อบอลครับ โอ้โห ฟาวล์เนี่ย เอาติดยังได้อยู่ โอ้โหจ่ายยัดเข้าไปทำไมอ่ะ นี่ไง เอ้า โอ้โหเสียฟาวล์ แล้วว่าไงครับ กรรมการ โอ้โหมาให้ใบเหลืองย้อนหลังครับ โอ้โหส่งสั้นโดน โอ้โหโคตรช้า อะไรวะเนี่ย หืมชิบหายละ ไม่จุดโทษนะ โอเค ฟึบ อะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลย โอ้โหโดนก่อนครับ โรดี้โคตรขยัน โรดี้โคตรขยัน โอ้โหเดี๋ยวไปโรแทงมาชิบหายแล้วโรนัลโด โอ้โหยิงง่ายๆเลยตรงนี้ ประตูยืนทำอะไรวะ ไหวปะเนี่ยทีม โอ้โหแม่งไม่มีสักตัวผิวเลยอะเอาเน็ตเน็ตเน็ต เออ เจมี่วาร์ดี้ skill ตอกว่ะ จ่ายก่อน พลิกมา ส่ง ง่ายๆ จ่ายโอ้โหจ่ายอย่างนี้ ชิบหายคันโตน่ากูมาละ แทงมา กองหลังตัวสุดท้ายครับ หลุดมาแล้ว โอ้โหเรียบร้อยไอ้เหี้ย โอ้โหโกงแม่งวิ่งมาตัดช้าเกินอ่ะ ทด2 นาทีอะโอ้โหน่าจะจบสกอร์นี้เลยเหี้ยทีมกูทำอะไรไม่ได้ละ เรียบร้อยเหี้ยเอ้ย ก็เหมือนว่าครับกับผลลัพธ์ประมาณนี้ ทีมงบ50 ล้าน ก็อย่าหาทำทีนี้เลยเฮีย โหยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งอะ ไม่เป็นไร อีกสักตาแล้วกันเฮีย ตอนแรกกะว่าจะมาแค่เลเตอร์ ขออีกทีนึง โอเค มาครับ โหเจอวิยาร้อนว่ะ ยังไง ขอดูตัวทีมนู้นก่อนนะ มาแล้วครับ โรนัลดินโญ่อะ นี่มันสู้ได้นะเนี่ย โอ้ชิวน่าจะชิวนะ มาครับ เปิด ไล่บอลเลย เฮ้ย ขึ้นมาสูงเกิน โอ้ยเหี้ยดีมาโก้มึงขึ้นสูงจังอะ โอ้ยเหี้ยไหลเลย ไปชนนะอีกไอ้เหี้ย โอ้ อะไรวะน่ะ มุมมองอะไรวะน่ะ เอ้ยเหี้ย มุมมองนี้ก็ได้วะ จอดเบส จอดเบส จอดเบสวิ่งเอง ตอก โอ้โห ติดเมนดี้ครับ โรนัลดินโญ่ โดนกุนเด้ ล็อกแล้วจ่าย กาก้าเห็นเพื่อน โอ้โห สวย ถูไป โอ้โห ฟาววะเนี่ยจาน ฟาไนมง โอ้โห สวย เอ้ยหลังมันเล่นเหี้ยกันเนี่ย พลิกไป เปิดไปดิ ควิชาควารัสเกเลีย ล็อก โอ้ โอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะ ล็อกไม่ได้แล้วไปเสียบเขาอีก โอ้ ไม่ถึงตัว กาก้าบังดีอยู่ กาก้าบังสู้กาก้าไม่ได้ ตัวตัวเดียวกัน สวย บล็อกสวย ขอลองอีกทีนึง วิชาควารัสเกเลียล็อกเหมือนเดิม สู้แรงไม่ได้วะ เปลี่ยนมุมมองนี่ ทำไมมันขึ้นมาเยอะขนาดนี้วะ เปิดไปติดฝาได้ครับ กาก้า โหจบครึ่งแรกเลย อันที่มุมมองที่3ดีสุดแล้ว กุนเด้ กาส่งง่ายๆ โฟลเลอร์ พลิกมาตอกล็อก ปัน โอ้เวนดี้เซฟว่ะ ตีมุมครับ เอาหน่อยกุลิต โอ้โห เทได้ไงวะ ขออีกที เลยไปครับ กองหลังกูหายหมดเลย สวยชาโนกู กาก้า โอ้ยเหี้ย นี่ ไปเองก่อน โอ้โหกระดกไม่ได้ด้วยเหี้ยโดนเนื้อมาแล้ว เอา มาทำอะไรตรงนี้ดีมาโก้แต่ไม่เป็นไรโอ้โหกาก้า ไอ้เหี้ยจอขนาดนั้นยิงไม่เข้ากูถามจริง โอ้โหเหี้ย สวย ไป ข้างในมีเปล่า ล็อกเอง โอ้โหอัปเดตแผ่นใหม่แล้วนักเตะแม่งอืดขึ้นเยอะเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอา ตัดดิโอ้โหจะมานอนทับกันทำไมอะ พลิกสวย เปิดไปโอ้โหไม่วิ่งต่อวะมง เชี่ยมงไม่คาดอีก มันมาแล้วตัดหน่อย จอยเวสไป ฟูลเลอร์ แทงมาก่อน โหมีใครบ้างวะ เฮ้ย โอ้โหไม่เข้าอีกโอ้ย อะไรวะโอ้สวยโอเคเรียบร้อยครับชนะแล้วเกมนี้ <coughs> เฮีย นึกว่าจะไม่ได้คะแนนแล้ว โหเปิดไปมั่วๆครับลูกนี้ โหโคตรมั่วโคตรมั่ว แต่สุดท้ายโฟลเลอร์ก็ทำประตูได้แล้วเขาก็ออกเกมไปเลยครับ สุดยอดครับ นะวันนี้ได้ละหนึ่งชัยชนะ โอเค โอ้ยเฮีย